สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่กำลังรับชมนะฮะผ่านเพจข่าวชัดประเด็นจริงนะฮะก็วันนี้มีเหตุการณ์นะฮะที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้านี้เองครับก็กรณีที่เป็นประเด็นที่ประชาชนที่กำลังสนใจนะครับ ก็ในกรณีที่มีการยิงนายตำรวจนะฮะ จับไปหนึ่งนายแล้วก็ บาดเจ็บสาหัสหนึ่งนายก็คือผู้ที่ก่อเหตุก็คือคนสนิทของกำนันนกครับท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคมกันยายนที่ผ่านมาครับซึ่งผู้ต้องหาตามหมายจับก็คือ นายหน่องนะฮะนายหน่องมือปืนนะครับผู้ก่อเหตุนั่นเองครับตอนซึ่งเมื่อวานหลังจากที่ก่อเหตุไปนายหน่องก็พยายามที่จะหลบหนีจากการจับกุมของเจ้าที่ตำรวจนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางบิ๊กโจ๊กเองหรือว่ากองปราบเองก็ระดมกำลังที่จะติดตามไล่ล่านายหน่องอย่างต่อเนื่องนะจนกระทั่งเมื่อช่วงเช้าครับท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าวันนี้ครับเวลาประมาณ ห้านาฬิกาเศษๆครับ นายหน่องนะฮะ ได้ถูกเจ้าที่วิสามัญครับเนื่องจากว่ามีการต่อสู้กับทางเจ้าที่ตำรวจนะครับซึ่งจุดที่เจ้าที่ทำการวิสามัญนายหน่องเองนะครับก็อยู่ตรงบริเวณ หลัง โรงเจ หลังโรงเจล้างนะครับวัดพระแท่นดงรักอำเภอ ท่าเรือจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองครับซึ่งจากการ ที่เกิดเหตุที่เจ้าที่วิสามัญเนื่องจากว่าผู้ ก่อเหตุหรือว่าในหน่องเองเนี่ยพยายามที่จะต่อสู้กับเจ้าที่ตำรวจนะฮะโดยก็มีการยิงต่อสู้กับเจ้าที่ตำรวจเจ้าที่ตำรวจจำเป็นต้องทำการวิสามัญนะครับก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับนายหน่องนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนื่องจากว่าที่มีคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงพันตำรวจตรีวิศวกร สายบัวนะฮะสารวัตรพรหนึ่งนะครับแล้วก็เสียชีวิตรวมไปถึงพันตำรวจโทวิศวิน วสินนะครับพันปีรองผู้กำกับการถูกยิงได้รับบาดเจ็บนั่นเองครับเมื่อวันที่เจ็ดที่ผ่านมาสถานที่เกิดเหตุเองก็เป็นสถานที่ของ บ้าน ที่มีการสังสรรค์อยู่ที่หมู่ที่หนึ่งนะครับตำบลตากล้องอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะฮะต่อมาเจ้าที่ตำรวจสภ.เมืองนครปฐมทราบว่ามือยิงคือนายธนัญชัยหมั่นมากหรือว่าหน่องอายุสี่สิบห้าปีนะครับแต่เจ้าแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยเองได้หลบหนีไปตำรวจก็พยายามสืบสวนเชื่อมโยงนะครับ เรื่องนี้คือนายประวินจันคล้ายหรือว่ากำนันนก กำนันตำบลตากล้องอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมอาจมีส่วนเกี่ยวข้อง ด้วยนะครับจึงมีการควบคุมตัวเอาไว้นะครับ ล่าสุดเองนะฮะอย่างที่บอกก็คือเจ้าที่ตำรวจก็ได้ทำการวิสามัญ ในหน่องนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเวลา ห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะฮะ เจ้าที่ตำรวจ สืบสวนกลางวิสามัญหน่อง มือปืนที่ก่อเหตุยิงได้แล้วนะครับที่ซอยลงเจหลังวัด ล้างวัดพระแท่นดงรังอำเภอ ท่าเรือจังหวัดกาญจนบุรีครับซึ่งผู้ก่อเหตุเนี่ยพยายามต่อสู้กับเจ้าที่ตำรวจครับ ต่อมาเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับทาง เจ้าที่ตำรวจเองก็ได้มีการควบคุมตัวของ เอ่อกำนันนกนะครับมาที่กองปราบนะครับ ก็มีสื่อมวลชนจำนวนมากนะฮะที่มารอที่จะสอบถามแล้วก็รอสัมภาษณ์กับกำนันนกครับนี่ครับมีภาพที่ทางกำนันนก เดินทางด้วยรถเจ้าที่ตำรวจนะครับมาถึงที่กองปราบ
เปิดทางหน่อยครับเปิดทาง บอยแทบขวาไปเรื่อยนะไปจากเข้าประตู รอรอ
นี่เป็นภาพเวลา เก้านาฬิกาเศษๆที่ผ่านมานะครับ เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีที่ผ่านมาครับเป็นภาพที่กำนันนกนะฮะเดินทางมาถึงกองปราบครับ นี่แหละครับมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ตอนนี้เจ้าที่ตำรวจก็อยู่ที่ว่าดูแลความปลอดภัยแล้วก็มีสื่อมวลชนจำนวนมาก
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
เข้านะอย่าเข้านะพอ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 
หน้ากำนันนกนะฮะ
พอครับพอพอ อย่าดันอย่าดันอย่าดัน
ต่อเนื่องเลยนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าสื่อมวลชนเนี่ยพยายามที่จะสอบถามกำนันนกนะฮะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่กับการที่สั่งนายหน่องให้ยิงกับพันตำรวจตรีวิศวกรนะฮะ จนเสียชีวิตนะครับ ซึ่งกำนันนกก็ ไม่ได้ชี้แจงอะไรนะครับแล้วก็ไม่ได้ตอบข้อซักถามแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ไม่ตอบคำถามสื่อมวลชนเลยนะครับก่อนที่เดินเข้าไปนะครับซึ่งระหว่างเดียวกันเองเนี่ยก็มีญาติของกำนันนกนะฮะเดินทางมาให้กำลังใจนะครับ ที่กองปราบนะครับก็มีทนายความพยายามถามสักถาม กับทนายความนะครับแต่ก็ยังไม่ได้คำตอบนะครับ ซึ่งทนายความก็บอกว่าได้เตรียมหลักทรัพย์ไว้ยื่นประกันตัวนะครับ แล้วก็วันเกิดเหตุเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์หรือไม่ รวมไปถึงการสอบถามญาติว่า ตามความเป็นจริงแล้วตามที่ตกเป็นข่าวหรือไม่นะฮะเรื่องราว ตามความจริงนะครับก็ยังไม่ได้รับคำตอบ ที่ชัดเจนจากญาติของครอบครัวนะครับ มีเพียง การนิ่งเงียบ แล้วก็ส่ายหน้าเท่านั้นนะครับ คือบรรยากาศในช่วงเช้าที่ผ่านมานะเวลาประมาณเกือบเกือบสิบนาฬิกาครับซึ่งวันนี้ตำรวจสอบสวนกลางก็ได้มีการสอบปากคำเพิ่มเติมเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้การสอบปากคำที่สภ.เมืองนครปฐมกำนันนกยังให้การอ้างว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ดังครั้งนี้นะฮะนั่นเองนะครับแล้วก็แม้ว่าตำรวจจะพบหลักฐาน แม้ว่าตำรวจพบหลักฐานว่ามีความเชื่อมโยงมีส่วนเกี่ยวข้อง เป็นผู้ใช้ให้คนร้ายกระทำความผิดฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
อะไรอย่างนั้นว่าสามสิบกว่าปีในพื้นที่เนี่ยกำนันนกเนี่ยมี
เดี๋ยวต้องรอ แจ้งข้อกล่าวหานะฮะ ส่วนเรื่องความขัดแย้ง
อิทธิพลมากเลยเนี่ยจริงไหมฮะ
ของคดีต้องรอเจ้าที่ตำรวจสอบสวนกลางชันสูตร
เขาบอกว่าคนในพื้นที่เนี่ยกลัวกำนันนกมากเลย
แล้วครับ หลังความ
จริงไหมครับคุณพี่ฮะ
ที่ตำรวจต้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะฮะ ที่มีการคุมตัวกำนันนกนะฮะมาที่กองปราบซึ่งตอนนี้ก็โอนให้กองปราบรับทำคดีเป็นคดีที่กองปราบนะฮะนี่ฮะไปย้อนดูเหตุการณ์นะฮะที่เจ้าที่ ทำการชันสูตรพลิกศพนะครับ หลังจากที่มีเกิดเหตุวิสามัญแล้วนะครับก็ นายหน่องก็ถูกยิงหลายนัดเหมือนกันนะครับเนื่องจากมีการต่อสู้กับเจ้าที่ตำรวจนะครับ นี่เห็นไหมฮะนี่คือรถตำรวจนะฮะที่ถูกนายหน่องยิงนะฮะก่อนที่จะมีการ วิสามัญนายหน่องนะครับนี่ครับภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ ใครทำผิดก็ต้องรับผิดรับโทษไปนะครับเป็นเหตุการณ์ที่อุกอาจมากครับไม่ว่าจะเป็นทางบิ๊กโจ๊กเองก็มีการสั่ง ให้มีการสอบสวนตำรวจที่ ยี่สิบเอ็ด คนนะฮะ ที่ปล่อยให้หน่องเนี่ยหนีไปครับไปดูบทสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนของบิ๊กโจ๊กครับ
ขณะที่ยิงแล้วทำไมตำรวจ ยี่สิบเอ็ด นายถึงได้ไม่จับคนร้ายณเหตุการณ์ซึ่งหน้า
ก็เนี่ยเดี๋ยวเหมือนที่เรียนนะครับว่าเดี๋ยวกำลังไปสอบสวนดูอยู่นะครับว่าการที่คุณไม่สอบ หรือว่าคุณไม่จับหรือคุณไม่สืบสวนคุณไม่รักษาสถานที่เกิดเหตุคือคุณไม่ได้ทำหน้าที่ นะครับนะเมื่อเกิดเหตุก็ต้องทำหน้าที่นะครับนะแต่การที่คุณไม่ทำหน้าที่เนี่ย มันมันจะมันผิดเรื่องละเว้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมไปดูตรงนี้นะครับ
โดยเฉพาะ
ได้รับทุกข์รับเป็นกรรมที่เขาทำไว้ อย่างนั้นกฎหมายลงโทษ เขาสมควร เป็นของถูกนี้ครับ
โดยเฉพาะมีผู้กำกับบางรายบางนายที่อยู่กรุงเทพทำไมเดินทางไปที่นครปฐมในในที่เกิดเหตุ
สาม ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องไปดูตรงนี้ก็ทราบว่าเป็นผู้กำกับสนในพื้นที่กรุงเทพ
ครับ
นะครับนะก็ไปอยู่ที่เกิดเหตุด้วยนะครับนะก็เดี๋ยวต้องไปดูส่วนนี้นะครับ
อืม ครับโดย
ว่าไปยังไง
โดยเฉพาะในขณะที่ยิงแล้วทำไมตำรวจ ยี่สิบเอ็ด นายถึงได้ไม่จับคนร้ายณเหตุการณ์ซึ่งหน้า
ก็เนี่ยเดี๋ยวเหมือนที่เรียนนะครับ
อืม
ว่าเดี๋ยวกำลังไปสอบสวนดูอยู่นะครับว่าการที่คุณไม่สอบ หรือว่าคุณไม่จับหรือคุณไม่สืบสวนคุณไม่รักษาสถานที่เกิดเหตุคือคุณไม่ได้ทำหน้าที่
อืม อืม
นะครับนะเมื่อเกิดเหตุก็ต้องทำหน้าที่
ครับ
นะครับนะแต่การที่คุณไม่ทำหน้าที่เนี่ยเอ่อมันมันจะมันผิดเรื่องละเว้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมไปดูตรงนี้นะครับ
โดยเฉพาะให้มีการทำลาย เซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุรวมทั้งปลอกกระสุนเนี่ยใครเป็นคนสั่งหรือว่าทำไมถึงได้มีการทำลายหลักฐานเหล่านั้นครับ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปดูประเด็นนี้นะครับแต่สิ่งสำคัญที่ต้องไปดูว่าที่เกิดเหตุนะครับนะโอเคแหละจะมีผู้กำกับที่ไหนแล้วแต่นะครับแต่เขาไม่ใช่เป็นผู้กำกับที่รับผิดชอบพื้นที่เกิดเหตุแต่ที่เกิดเหตุเนี่ยมีผู้กำกับสืบสวนจังหวัดนครปฐมนะซึ่งเป็นผู้ที่รับผิดชอบงานสืบสวนคดีสำคัญนะของจังหวัดนครปฐมนะอยู่ที่เกิดเหตุอันนี้เป็นประเด็นสำคัญว่าทำไมคุณไม่รักษาสถานที่เกิดเหตุ
ครับ แต่มูลเหตุก็คือทำไมมีตำรวจยี่สิบเอ็ดนายไปอยู่ที่เดียวกัน
ใช่ครับ
ทำไมฮะไปเพราะอะไร
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปไล่ดูทั้งหมดนะครับ
เบื้องต้นไปเพราะอะไรฮะ
คือผมผมไม่ทราบว่าไปเพราะอะไรนะครับแต่รู้ว่ามีการไปกินเลี้ยงกันไปอะไรกันแต่ผมไม่รู้ว่าไปเพราะอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดนิดนึง
อืม
นะครับนะเดี๋ยวก็รู้ครับแล้วว่าไปเพราะอะไร
อืม อืม
นะครับ
มันมีการตั้งคำถามว่าการที่ตำรวจจำนวนมากไปณบ้านกำนันเนี่ยมันนอกเหนือจากการแต่งตั้งที่มีการรายงานข่าวแล้วมันมีเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องไหม
อันนี้ผมไม่ทราบจริงเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปดูก่อน
อืม
อันนี้อันนี้ยังไม่รู้รายละเอียดว่าว่านอกจากเรื่องไอ้ฝากตำรวจกันที่ดีเป็นข่าวนะครับนะผมไม่ทราบมีเรื่องอื่นหรือเปล่าเดี๋ยวขอไปดูนิดนึง
ครับ ยี่สิบเอ็ดนายมันจะไปคุยเรื่องแต่งตั้งอย่างเดียวเลยแต่เมื่อมันยังไม่ถึงโล
ครับครับ
วาระโยกย้ายมันจะไปคุยเพื่ออะไร
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับครับก็เดี๋ยว
มันนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปดูรายละเอียดนิดนึงแต่ตอนนี้ยังตอบไม่ได้นะฮะเดี๋ยวขอไปดูข้อมูลให้เป็นเอ่อเป็นของจริงก่อนนะครับ
อืม ครับ
ตัวผมนะครับ สารวัตรเป็นผู้บังคับบัญชาที่ มีน้ำใจกับลูกน้องเป็นคนดีเป็นคนดีมากๆเรื่องอะไรก็ตามที่แกช่วยลูกน้องได้แกก็ จะช่วยเต็มที่ลูกน้องไหนมีปัญหามากๆแกก็ แกก็ช่วยเต็มที่
เป็นที่รักของทุกคน
เป็นที่ของลูกน้องทุกคนครับ พี่ได้เจอทางสารวัตรล่าสุดเมื่อไหร่ยังไงครับ ผมเจอสารวัตรครั้งล่าสุดเมื่อผมรับ ลูกตำรวจดีเด่นเมื่อสามสิบสิงหา วันสถาปนา ตำรวจทางหลวงที่กองบังคับการตำรวจทางหลวง เจอสารวัตรสุดท้าย
ตอนนั้นได้คุยอะไรกันไหม
ไม่ได้คุยสารวัตรก็มา แสดงความยินดีครับว่าขอให้ทำงานเข้มแข็งเพื่อประชาชนแบบนี้
ที่ผ่านมาเราทำงานเนี่ยมี
แต่รับรับเป็นกรรมที่ผมทำไว้ อย่างกฎหมายลง ผมสวัสดิ์ว่า เขาคือคนดีเป็นของคุณแค่นี้ครับ
ครับนี่ก็คือ ที่เกิดขึ้นนะครับมีการประมวลภาพให้ดูนะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ไงก็อย่างที่บอกนะครับว่าล่าสุดเองเมื่อช่วงเช้าเวลาตีห้าเศษๆตีห้าสี่สิบห้านาทีเองเจ้าที่สืบสวนกลางนะฮะได้ทำการวิสามัญนะฮะนายหน่องมือปืนที่ก่อเหตุได้แล้วนะครับที่ ซอย โรงเจล้างหลังวัดพระแท่นดงรักอำเภอท่าเรือจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะซึ่งผู้ก่อเหตุก็ได้พยายามที่จะยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่ ตำรวจนะฮะ ก็เลยมีเหตุการณ์ยิงปะทะกันแล้วก็ทำให้นายหน่องนั้นเสียชีวิตนะฮะแล้วก็เวลาต่อมาเวลาเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีเองเจ้าที่ตำรวจก็ได้ควบคุมตัวกำนันนกนะฮะมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่กองปราบนะครับผมซึ่งก็ ระหว่างเดียวกันก็มีทางญาติแล้วก็ทนายความเดินทางมาที่กองปราบด้วยนะฮะซึ่งทนายความก็กำลังเตรียมยื่นหลักทรัพย์ที่จะประกันตัวในส่วนของกำนันนกภาพบรรยากาศอีกรอบหนึ่งนะครับ
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป เข้านะเข้านะพอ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  พอครับพอพอ อย่าดันอย่าดันอย่าดัน
สื่อมวลชนก็จำนวนเยอะมากนะฮะ กำนันนกนะฮะ ก็ ในส่วนก็ เจ้าที่สืบสวนก็ต้องดูตามพยานหลักฐาน ว่าเหตุการณ์นี้ ว่ามี กรณี อะไรเกิดขึ้นนะฮะนี่ครับคือ ช่องทาง ในบริเวณนี้เองครับ แล้วก็เวลาต่อมาเองทางญาติ แล้วก็ทางทนายความ ก็เดินทางมาให้กำลังใจนะฮะ ก็ไม่ได้กล่าวถึงสื่อมวลชนแต่อย่างใดมีเพียงสีหน้าเท่านั้นนะครับ ซึ่งทางทนายความก็เตรียมหลักทรัพย์ ที่จะมาไว้ประกันตัว ซึ่งประเด็น กับเหตุการณ์เกิดขึ้น เสียจากที่ ที่
อะไรเห็นว่าว่าสามสิบกว่าปีในพื้นที่เนี่ยกำนันนกเนี่ยมีอิทธิพลมากเลยจริงไหมครับ
ร้องให้กับทางเจ้าที่ตำรวจนะ
เขาบอกว่าคนในพื้นที่เนี่ยกลัวกำนันนกมากเลย
ที่เจ้าที่ตำรวจดูนั้น
จริงไหมครับคุณพี่ฮะ
จะ ตำรวจยกกำลัง
<laughs>
นะฮะคำให้การของอ่า
ที่จริงนะเขาบอกกำนันนกเนี่ยสามสิบกว่าปีเลยมีบารมีมากมีอิทธิพลมากเลย
ตำรวจ ท่านบอกว่าไม่ทราบจริงๆเพราะว่าต้องเป็นการส่งเสียงให้กำนันนกนะมีความปลอดภัยนะฮะโดดโต๊ะไปหนึ่งครั้งแล้วก็เดินออกไปต่อมาเองนะครับก็ทางเจ้าที่ตำรวจนะครับทางพันตำรวจโทพันตำรวจตรีศิวกรนะครับก็เดินไปขอโทษนะครับรวมไปถึงพันตำรวจโท วสินทร์นะครับ พันปีรองผู้การก็ถูกยิงได้บาดเจ็บสาหัสนั่นเองครับส่วนพันตำรวจตรีวิศวกรนะครับบัวสายเอง ถูกยิงเสียชีวิตในที่เกิดเหตุคนที่ยิงก็คือนายหน่องซึ่งก่อนที่จะกระหน่ำยิงนะฮะนายหน่องก็ได้ถามกับกำนันนกว่า คนนี้ใช่ไหมนะฮะกำนันนกพยักหน้านะฮะก่อนที่นายหน่องเองจะกระหน่ำยิงนะฮะพันตำรวจตรี วสินก็ใช้ สิบหก แล้วกระสุนนะฮะไปโดน พันตำรวจโทวสินทร์พันปีรองผู้กำกับ ที่ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสไปอีกหนึ่งนัดนะฮะก่อนที่นายหน่องเนี่ย จะหนีไปนะครับก็ก็เป็นที่น่าแปลกใจนะฮะอย่างที่บอกว่าสถานที่เกิดเหตุเองมีการรวมตัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายนายมากนะครับถึงยี่สิบเอ็ดนายนั่นเองครับหลังจากเกิดเหตุแล้วก็ไม่ได้ควบคุมตัวหรือก็ไม่ระงับเหตุหรือไม่จับกุมตัวนายหน่องแล้วปล่อยให้นายหน่องหนีไปนะฮะซึ่งเรื่องนี้ก็ถึงหูบิ๊กโจ๊กครับบิ๊กโจ๊กก็เดือดเลยครับตอนนี้ก็กำลังจะเรียกตำรวจยี่สิบเอ็ดนายนะที่ปล่อยให้ผู้ต้องหาหนีเนี่ย มา สอบปากคำนะฮะ
ขณะที่ยิงแล้วทำไมตำรวจ ยี่สิบเอ็ด นายถึงได้ไม่จับคนร้ายณเหตุการณ์ซึ่งหน้า
ก็เนี่ยเดี๋ยวเหมือนที่เรียนนะครับว่าเดี๋ยวกำลังไปสอบสวนดูอยู่นะครับว่าการที่คุณไม่สอบ หรือว่าคุณไม่จับหรือคุณไม่สืบสวนคุณไม่รักษาสถานที่เกิดเหตุคือคุณไม่ได้ทำหน้าที่
อืม
นะครับนะเมื่อเกิดเหตุก็ต้องทำหน้าที่
ครับ
นะครับนะแต่การที่คุณไม่ทำหน้าที่เนี่ยเอ่อมันมันจะมันผิดเรื่องละเว้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมไปดูตรงนี้นะครับ
โดยเฉพาะให้
ได้รับทุกข์รับเป็นกรรมที่เขาทำไว้ อย่างนั้นกฎหมายลงโทษ ผมสวัสดีว่า ให้เขาสู่สวัสดีเป็นสุขภูมิที่ดีครับ
โดยเฉพาะมีผู้กำกับบางรายบางนายที่อยู่กรุงเทพทำไมเดินทางไปที่นครปฐมในในที่เกิดเหตุ
ตาม ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องไปดูตรงนี้ก็ทราบว่าเป็นผู้กำกับสนในพื้นที่กรุงเทพ
ครับ
นะครับนะก็ไปอยู่ที่เกิดเหตุด้วยนะครับนะก็เดี๋ยวต้องไปดูส่วนนี้นะครับ
อืม โดย
ว่าไปยังไง
โดยเฉพาะในขณะที่ยิงแล้วทำไมตำรวจยี่สิบเอ็ดนายถึงได้ไม่จับคนร้ายณเหตุการณ์ซึ่งหน้า
ก็เนี่ยเดี๋ยวเหมือนที่เรียนนะครับ
อืม
ว่าเดี๋ยวกำลังไปสอบสวนดูอยู่นะครับว่าการที่คุณไม่สอบ หรือว่าคุณไม่จับหรือคุณไม่สืบสวนคุณไม่รักษาสถานที่เกิดเหตุคือคุณไม่ได้ทำหน้าที่
อืม อืม
นะครับนะเมื่อเกิดเหตุก็ต้องทำหน้าที่
ครับ
นะครับนะแต่การที่คุณไม่ทำหน้าที่เนี่ยเอ่อมันมันจะมันผิดเรื่องละเว้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมไปดูตรงนี้นะครับ
โดยเฉพาะให้มีการทำลายเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุรวมทั้งปลอกกระสุนเนี่ยใครเป็นคนสั่งหรือว่าทำไมถึงได้มีการทำลายหลักฐานเหล่านั้นได้
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปดูประเด็นนี้นะครับแต่สิ่งสำคัญที่ต้องไปดูว่าที่เกิดเหตุนะครับนะโอเคแหละจะมีผู้กำกับที่ไหนแล้วแต่นะครับแต่เขาไม่ใช่เป็นผู้กำกับที่รับผิดชอบพื้นที่เกิดเหตุแต่ที่เกิดเหตุเนี่ยมีผู้กำกับสืบสวนจังหวัดนครปฐมนะซึ่งเป็นผู้ที่รับผิดชอบงานสืบสวนคดีสำคัญนะของจังหวัดนครปฐมนะอยู่ที่เกิดเหตุอันนี้เป็นประเด็นสำคัญว่าทำไมคุณไม่รักษาสถานที่เกิดเหตุ
ครับ แต่มูลเหตุก็คือทำไมมีตำรวจยี่สิบเอ็ดนายไปอยู่ที่เดียวกัน
ใช่ครับ
ทำไมฮะไปเพราะอะไร
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปไล่ดูทั้งหมดนะครับ
เบื้องต้นไปเพราะอะไรฮะ
คือผมผมไม่ทราบว่าไปเพราะอะไรนะครับแต่รู้ว่ามีการไปกินเลี้ยงกันไปอะไรกันแต่ผมไม่รู้ว่าไปเพราะอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดนิดนึง
อืม
นะครับนะเดี๋ยวก็รู้ครับแล้วว่าไปเพราะอะไร
อืม อืม
นะครับ
มันมีการตั้งคำถามว่าการที่ตำรวจจำนวนมากไปณบ้านกำนันเนี่ยมันนอกเหนือจากการแต่งตั้งที่มีการ รายงานข่าวแล้วมันมีเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องไหม
อันนี้ผมไม่ทราบจริงเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปดูก่อน อันนี้อันนี้ยังไม่รู้รายละเอียดว่าว่านอกจากเรื่องไอ้ฝากตำรวจกันที่ดีเป็นข่าวนะครับนะผมไม่ทราบมีเรื่องอื่นหรือเปล่าเดี๋ยวขอไปดูเรื่องนึง
ครับ ยี่สิบเอ็ดนายมันจะไปคุยเรื่องแต่งตั้งอย่างเดียวเลยในเมื่อมันยังไม่ถึงโล
ใช่ ครับครับ
วาระโยกย้ายมันจะไปคุยเพื่ออะไร
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับครับก็เดี๋ยว
มันนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปดูรายละเอียดนิดหนึ่งตอนตอนนี้ยังตอบไม่ได้นะฮะเดี๋ยวขอไปดูข้อมูลให้เป็นเอ่อเป็นของจริงก่อนนะครับ
อืม ครับ
ตัวผมนะครับ สารวัตรเป็นผู้บังคับบัญชาที่ มีน้ำใจกับลูกน้องเป็นคนดีเป็นคนดีมากๆเรื่องอะไรก็ตามที่แกช่วยลูกน้องได้แกก็ จะช่วยเต็มที่ลูกน้องไหนมีปัญหามาแกก็ แกก็ช่วยเต็มที่
เป็นที่รักของทุกคนเหรอ
เป็นที่ของลูกน้องทุกคนครับ
พี่ได้เจอทางสารวัตรล่าสุดเมื่อไหร่ยังไงครับ
ผมเจอสารวัตรครั้งล่าสุดเมื่อผมรับ ลูกตำรวจดีเด่นเมื่อสามสิบสิงหา วันสถาปนา ตำรวจทางหลวงที่กองบังคับการตำรวจทางหลวง เจอสารวัตรใช่
ตอนนั้นได้คุยอะไรกันไหม
ไม่ได้คุยเลยสารวัตรก็มา แสดงความยินดีครับว่าขอให้ทำงานเข้มแข็งเพื่อประชาชนแบบนี้
ที่ผ่านมาเราทำงานเนี่ยมี
แต่รับรับเป็นกรรมที่ผมทำไป อย่างนั้นกฎหมายลงโทษ สวัสดีครับ สวัสดีว่า ให้เขาคือคนดีเป็นของกลุ่มนี้ครับ